อ้าว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ ใส่ละ ฮังตัวใดนี่ ใหญ่อยู่บ่เบิ่ง ใส่ละ โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่ ลมพัดวีวีเลย มีบ่ มีไข่อยู่บ่ อ้าว จัดเลย ฮังใหญ่เติบ เอามันเต็มเป๋าแล้วนะ สั่นเลยติล่ะ <laughs> มืออาชีพ มืออาชีพบ่ถืกธง <laughs> มันปรับได้เด้นั่นน่ะ งอลงอีกนะ พื้นที่สั้น พื้นที่อันนี้มันก็ปรับเอาตั๊ว บ่บอกดอกว่าบ่ได้แหย่ <laughs> ก็นะ ว้าว โอ้ ฮังบักใหญ่เลย
ฮังนี่คือกว่าหมู่ อยู่ใกล้น้ำ ตึงแน่เลย 50,000 50,000 ไข่มันตึงแล้ว เอาให้แม่มันออกก่อน ใส่แป้งเร็วแม่มันออกบ่ได้นะ
ได้ ต้องออกไว
ไข่มดแดง
โอ้ ไม่เปลี่ยนตัว
อาหารชั้นสูง 1 กิโล
บ่ถึง
ผลงานมื้อนี้ เราจะเอาแม่เป้งออกเนาะ บ่ให้มันดับ เอามันไปไข่
เดี๋ยวจะเอาแม่เป้งออก
<laughs> เธอนี่ เออ มันก็ไปไข่ออก มันก็เป็นตัวเป้ง เออ มดกัด เออ
มันกัดคนงาม